ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณต๋อย
ขอบพระคุณมากครับ
พบกันเป็นประจำแบบนี้นะครับ อยากให้ทุกท่านมีความสุขและใช้ชีวิตในครัวกันบ้างครับนะ
ใช่ครับ
โหมัน happy นะเวลาอยู่ในครัวนะ
อ่า
อ่า
มันเป็นเรื่องของครอบครัวนะคุณผู้ชมครับทำ
ใช่ครับ
อ่า
ไปกินไปลูกหลานกินได้ด้วยเสาร์อาทิตย์ทำวางแผนวันธรรมดาก่อน
ถูกต้องครับผม
ใช่
เขาบอกว่าเสน่ห์ของผู้ชาย
อืม
ที่เป็นชายชาตรีอย่างแท้จริงเสน่ห์จริงๆอะ
ครับต้อง
ทำครัวเป็น
ครับ
อ่า
ผมไม่ได้พูดเล่นผมไม่ได้พูดเล่นมันเป็นเรื่องจริงๆเขาบอกผู้ชายที่ดูเป็นชายชาตรีดูแมนมากๆทำทุกอย่างเป็นหมดและทำครัวเป็นคือเสน่ห์สุดๆคุณทำอะไรก็ได้สักอย่างให้เป็นในชีวิตเอาแบบที่คุณแบบโอ้อันนี้คุณทำแล้วสุดยอดจริง
อ่า เออ
อร่อยอ่ะ
จะมีเสน่ห์มาก
อ่า
อ่าอ่า
จริงๆจริง
มา
ต้องต้องไปเริ่มต้นนะคุณน่ะ
มา
ๆอืม
มาติด
เดี๋ยวผมจะเริ่มจาก เริ่มจากการทำน้ำปลาพริกก่อน
ไม่ต้องคุณไม่ต้องห่วง
อ๋ออ๋อไม่ต้องไม่ต้อง
เดี๋ยววันนี้จะสอน
อ่า
อ่าเดี๋ยวดู
สวัสดีค่ะอาต๋อย
ครับ
สวัสดีครับ
และพี่ๆ
ครับ
หนูกำลังจะเป็นเพื่อนเจ้าสาวครั้งแรกในชีวิตค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
เพื่อนหนูว่าเจ้าสาววัย ยี่สิบสอง ปี
อ๋อที่สองเอง
เพิ่งจบเศรษฐศาสตร์หมาดๆ
อ๋อ
ส่วนเจ้าบ่าวเนี่ยอายุ หกสิบห้า
เฮ้ย เฮ้ย
สี่สิบห้าสิบปีนะต่างกัน
เฮ้ยคุณคุณอย่าพูดอย่างนี้
ทำไม
ความหวังมันแวบแวบ
มัน จะเอาอีกแล้ว
เขาเกษียณอายุมามัน
เออ
มาเหมือนกันค่ะ
อืม
เออ
วันไปลองชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาว หนูก็อดใจไม่ได้รีบถามเพื่อนเลย
อืมอืมอืม
บอกนี่เธอ
เออ
เจ้าบ่าวเขาเป็นพ่อม่ายหรือเปล่า
อืม
เพื่อนตอบอย่างมั่นใจเลย ใช่จ้ะพ่อม่าย
อ๋อ
แต่ไม่ใช่พ่อม่ายมีไม่ไม่ใช่พ่อม่ายเมียเผลอนะ
อืมอืมอืม
เมียเขาเพิ่งตาย
อ๋อ
และลูกติดก็ไม่มี
โอ้โห
หนูก็เลยถอนถอนถอนหายใจว่าเออเออดีแล้ว
หายใจฮะเออ อืม
เอาแล้วเขาเขาบอกเขาแต่งกับเธอเพราะอะไรอ่ะ
อืม
เพื่อนก็บอกว่าเขาบอกมันเป็นพรหมลิขิต
ไอ้ยะ
ปากหวาน
แล้วหนูก็เลยถามเพื่อนกลับไปเอาแล้วเธอแต่งกับเขาเพราะอะไร เพื่อนก็บอกว่า มันเป็นการลงทุนระยะสั้น
นี่ นี่ จบเศรษฐศาสตร์จบเศรษฐศาสตร์
หนูก็ถามว่างง งงว่ะ ลงทุนระยะสั้น สั้นแค่ไหน
อืม
แล้วเพราะอะไรถึงลงทุน
อ่า
เพื่อนก็บอกว่าสั้นมาก
อืม
ไม่เกินหนึ่งปี
อืม
เพราะตอนนี้เขาเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย หนู หนูก็เล่าว่า แล้วมันคุ้มยังไง ยังไงวะ เขามีอะไรบ้าง
อืม อืม
ฐานะก็พอใช้ได้
อืม
ไม่มีที่ ไม่มีทอง มีแต่เงินสดสามร้อยล้านพอไหม
โอ้โห
อืมนักเศรษฐศาสตร์
ไม่ อือหือ
สวยไหมเด็กคนนี้
ก็หน้าตาดีเหมือนกันนะฮะ
มีมากกว่า
อ่า
เออเอาสิ
มีมากกว่าสามร้อย
นี่นี่
เดี๋ยว
บอกเลยว่าอันนี้เนี่ยเงินสดแค่สามร้อย
แต่เขาเดี๋ยวเขาบอก เออเออ
ถ้าบอกบอกเลยนะถ้าคนข้างๆพี่เนี่ยพันกว่าล้าน ไม่ใช่เงินสด
เป็นไรครับ
หนี้สิน
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เมื่อกี้มีปาดน้ำตาเลย <laughs> มีปาดน้ำตา
พันกว่าล้านเยอะนะ
เขาถามมาว่า
อยากทำข้าวผัดกระเทียมให้อร่อยอร่อย
อืม
ควรทำยังไง
วันนี้เราจะสอนท่านทำข้าวผัดกระเทียมบางคนรู้อยู่แล้วนะฮะแต่
มา
ครับ
ว่ายังรู้ไม่จริงหรือรู้ไม่หมด
เจอไป
อ่ะ
วันนี้โปรดิวเซอร์ของเราเนี่ย
ฮะเจอไปฮะ
อ่ะ
ได้มาสอนวิธีการทำอย่างแท้จริงเชิญครับ
ครับมาเลยครับให้เตรียมอ่าเขาเรียกว่าเครื่องปรุงตามนี้กระเทียมสับละเอียดเอาไว้สักนิดหนึ่งนะครับ
นี่ครับ
แล้วก็กระเทียมจีนนะครับฝานแล้วก็ไปเจียวใส่ให้เรียบร้อยเตรียมไว้
นี่เจียวเรียบร้อยครับ
ข้อต่อไปสำคัญมากข้าวสวยให้เอาข้าวเก่าหุงค้างคืนจะดีที่สุดข้าวเก่าหุงค้างคืนนะครับ
ให้มันแบบแข็งๆหน่อย
แล้วขอแนะนำว่าให้ใช้ข้าวเสาให้ครับ
ครับผม
อ่า
คุณจะทำข้าวผัดคุณต้องใช้ข้าวเสาให้
อย่าใช้อย่าใช้หอมมะลิ
หนึ่งส่วนแล้วก็หอมมะลิสักหนึ่งส่วนก็ได้นะครับ
สักนิดหนึ่งนะครับต่อไปซอสญี่ปุ่นนะซอสผัดทั่วไปฮะของคนญี่ปุ่นเขาแบบนั้นนะครับต่อไปเป็นเนยเค็มแล้วก็ต้นหอมซอยแค่นี้เองนะครับไม่ต้องใส่อย่างอื่นนะครับ
นี่ครับ เนี่ย ไม่วุ่นวายครับ
มา
วิธีทำตั้งกระทะนะครับแนะนำว่ากระทะควรจะเป็นกระทะเทฟลอนนะครับเพราะว่าข้าวผัดกระเทียมแบบญี่ปุ่นจะต้องไม่ไหม้นะ
ใช่
พอแล้วพอแล้ว
ถ้าใช้กระทะปกติเดี๋ยวพลาดไปแล้วไหม้แล้วหมดกันเลยกลิ่น
ผมอยากมีเสน่ห์วันนี้ผมขอ
อ่ะ
นี่เขาขอเขาขอ
ใส่น้ำมันพืชลงไปนิดหน่อยหลังจากนั้นใส่กระเทียมสับลงไปเจียวนะฮะเจียวเอาเจียว
ใส่ไปแล้ว ครับ
หนึ่งช้อน
อ่า
ครับ
เจียวจนหอมนะครับอ่า
อ่า
อืม
นี่ครับอย่าครับวันนี้เขาจะจะเขาจะมี
อ๋อ
ผมจะมีเสน่ห์
เสน่ห์ ผู้ชายอ่ะ
ครับ
หล่อแล้วทำอย่างอื่นเก่ง
อ่า
หอมยังหอมยัง
ต้องทำกับข้าวเป็น
อ่า
ยังไม่หอมดีเท่าไหร่
นะครับยังไม่อ่า
อ๋อยังไม่หอมเหรอครับ
อ่าอ่าไล่ไฟโอเค
อย่าให้ไหม้นะครับให้หอมเฉยๆนะครับ
อย่าไม่ไหม้ไม่ไหม้ให้หอมเฉยแล้วไงต่อครับ
หลังจากนั้นนะครับใส่ข้าวลงไป
นี่ครับ
นะครับเสร็จเรียบร้อยพอเกลี่ยนิดนึงก็ใส่ซอสนะครับญี่ปุ่นทันท
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวให้เกลี่ยเกลี่ยหน่อยหนึ่งก่อนนะฮะอ่า
ี อ่า
ให้มันเข้ากันให้มันเข้ากัน
ทำเป็นไหมฮะอ้าวได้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 เฮ้ยเฮ้ย
ไม่เอ้ย ไม่เร็ว เออ
เฮ้ยเฮ้ยใส่ซอสใส่ซอส
เอาเอาใส่ซอสเลยครับใส่ซอส
เอาเดี๋ยวขอเขาขออีกทีนึงก่อนอ๋อเอาใส่ซอส
ใส่ซอสพอประมาณนะครับมากน้อยขึ้นอยู่กับคุณชอบรสจัดหรือไม่จัดเอาจริงๆครับ
พอ อ่าโอเคครับ
เอาเอาไม่จัดไว้ก่อน
คนให้เข้ากันคนให้เข้ากัน
โอเค
นะไม่จัดไว้ก่อนหลังจากนั้นอย่าบี้ครับอย่าบี้ให้ใช้ผลักไปผลัก
คนนี้นี่ ไม่ได้บี้ฮะเขาเ
ใช้ใช้
มา
ออผัดไหนไหนปึ๊บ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 
ใช้คนใช้คน
อ่า
อ้าวอ้าวอ้า
พอแล้ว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 อ่ะ
ว
ใช้
อ้าวอ้าว
ใช้ตะหลิวผลักผลักไปผลักมา
นี่นี่มันอย่างนี้มันอย่างนี้นี่
อ๋อเขาทำเหรอทำเมื่อกี้เหรอ
นะ ผลักไปผลักมา
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
อ๋อผลักไปผลักมาอย่าง
อ่า
อ่า
งี้
ใช่
ให้เขาให้เขาต่อให้
อ่า
ให้ผมให้ผม
เขาต่อให้เขาต่อ
อ่ะผักไปผักมา
อ๋อผลักไป
อ่าโอเคแ
อีก
ผลักมา
ล้วไง
สักพักอีกสักนิดนึง
อย่างงี้
ครับ
ให้คู่ทั่วๆกัน
หลังจากเมื่อทั่วเสร็จเรียบร้อยนะครับผลักข้าวไปไว้ด้านหนึ่งของกระทะให้หมด
อ่าอ่า
ให้มัน
นะครับด้านบนสิด้านบนด้านบนด้านบนผลักไป
ให้มันทั่วก่อน
เอาไว้ด้านบนอ่าด้านบน
ไว้ด้านบนเออ
อ่า
ไว้ด้านบน
ครับ
ง่ายๆ
อ่าแล้วไง
มีพื้นที่ว่างแล้วก็ใส่เนยเค็มลงไปนิดหน่อย
อ่านิด
ครับ
พอประมาณเราก็ใส่ลงไปสักครึ่งก้อนก็ได้ครับอ่าครึ่ง
หน่อย
อ่า
ก้อน นะครึ่งก้อนขนาดเล็กนะครับนี่นะครับทำให้เนยละลายเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็
อ่า
คลุกให้เข้ากับข้าวเอาข้าวลงมาเอาข้าวลงมาวึบ
รอให้ละลายก่อนให้ละลายก่อน อ่า
น่า
คลุกให้เข้ากัน
อ่ะถอยไปถอยมาอีกนะฮะขยับไปขยับมาให้มัน
ฝั่งนู้นนะมั้งฝั่งนู้นนะมั้งอ่า
คลุก เข้าถึงกันทุกๆจุดของข้าวผัดไปเรื่อยๆให้วนให้ทั่วๆ
อ่า อ่า เฮ้ยพึบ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 
ขยับ วบ
พึบอ่า
เฮ้ย
พึบอ่า
อ่านะครับ
อ่า
คนไปคนมาคนไปคนมาพอ
อ้าวมีหมุนมีหมุนมีหมุน
อ่าอ่าไงต่อ
อ่าหลังจากนั้นครับต้นหอมที่ซอยไว้
แล้วอะไรต่อครับ ต้นหอมครับ
ต้นหอมก่อนนะครับต้นหอมก่อนเพราะว่ากระเทียมสุกแล้วต้นหอมก่อนโ
ครับ
โหหอมมากเลยอันเนี้ย
ปรยลง ยางโปรยลงไปพอประมาณอ่านะฮะขยับไปขยับมาสักสองทีใ
อ่า
อ้าวไปมาไปมา
ห้ต้นหอมนั้น
อ๋อให้ต้นหอมมัน
คลุกเคล้าให้คลุกเคล้าให้
คลุกเคล้าให้มัน
อ๋อ
เข้ากันแล้วก็พึบพึบ
ให้มัน และ ปึ๊บปึ๊บ
อ่า อ่า เริ่มถนัดเริ่มถนัดเออเริ่มสูง
เริ่มสูงขึ้นเริ่มสูง
อ่ะ
เริ่มสูง
อ่ะต่อ
หลังจากนั้นสุดท้ายครับกระเทียมฝานเจียวซึ่งเราทำไว้เรียบร้อยโปรยลงไปอย่าให้แหลกนะครับ
แล้วไงฮะ นี่โรยลงมา
อ่า
เพราะว่าเวลารับประทานจะต้องเห็นเป็นชิ้นเป็นอัน
อ่า
หลังจากนั้นขยับเอออย่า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 ไปตีเดี๋ยวแตกฮะขยับขยับขยับ
อ่าอ่า อ่าอ่า
ใช้
อ่าขยับเสร็จเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นก็สามารถใส่ถ้วยเสิร์ฟได้เลยนะฮะเรียบร้อย
อ่าเดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวจัดการให้อ่ามาปั๊บ
ปิดไฟนะครับ
อ่าโอเคมาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไฟ
นี่
เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้ปั๊บ
เนี่ย
ปั๊บใส่อย่างนี้เลยปึ๊บ
นี่
อ่า
นี่
ปึ๊บอ่า
ครับ
ไหน
ครับ
อ่า
ปึ๊บ
ปึ๊บ
ผมมันหอมสวยมากเลยอ่ะ
อ่า
เออ
อืม โอ้ยมีเสน่ห์
ไหนให้ไหนลอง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 เลย
เออลองดูลองดู
ลองดูดิเขาทำเป็นไง
รสรสชาติเราต้องเรียนรู้กันไป
พอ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 แค่นั้นก่อนก็ได้
อืม
แค่นั้นก่อน
ไม่ได้มันจะต้องตามแบบฉบับเขา
อืม
งุนแน่นไปแล้วแน่นไปแล้ว
ไม่เป็นไรครับ
อ๋อคุณจะอ๋อคุณจะนี่
มันจะต้องแบบสวยงาม
อ๋อปึ๊บืโป๊ะ
อ ม
โอ
นี่
้
ก็ญี่ปุ่นก็กินในถ้วยก็ดีแล้วไงอ่ะ
ไม่ไม่เป็นไรเขาเขาจะ
เหรอ
อ่านิดนึงอีกนิดอ่าพอพอพออ่า
เอาอีกเหรอ ไม่ได้เป็นข้าวผัดไทยนะ
พอเรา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 
ข้าวผัดอืม
อะไรข้าวผัดไทย
อืมเอาลองสิอาจารย์ อืมอืมอืม อืม ต้องกินโดนกระเทียมต้องกินโดนกระเทียม
อืม อ๋อ
เป็นไงฮะ
ต้องเลย
อร่อยสุดๆเฮ้ยอ๋ออ๋อ
เอ้ยโอ้ย
อืม
อ๋อลอง
ลองลองลองอืม
อ่าไม่ได้พูดเล่น อ่าไม่ได้พูดเล่น
ต้องกินโดนกระเทียมกระเทียมฝาน
อืมอร่อย
โอ้โหท่านผู้ชม
อืมเฮ้ย
ท่านผู้ชมเอาสูตรนี้เลย
เฮ้ย
อร่อยว่ะ
อร่อย
อร่อยสุดๆ
เฮ้ย ทำไมวันนี้เสน่ห์เยอะจังอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ท่านผู้ชมเมื่อกี้ได้ดูตอนต้นใช่ไหมฮะว่าทำ
ปีหน้า
อ่ะ
อะไรยังไงบ้าง
อืม
อืม
อร่อยสุดๆจริงๆไม่ได้พูดเล่นท่านทำตามสูตรนี้เลยนะตามที่เขาใส่ทุกอย่างเลยตามที่พ่อครัวอ้อแล้วพ่อครัวโก๊ะเขาได้ช่วยกันเนี่ยนะครับ
ยึดไว้เลย อืม
ครับผม
ผมว่ามันคือรสชาติที่ยอดเยี่ยมมากๆ
จำไว้ข้าวถ้วยขนาดนี้ใส่ซอสลงไปทักช้อนเต็มๆเท่านั้น
นี่
อ่า
อ่าช้อนเต็มๆช้อนโต๊ะ
แต่
อืม
เท่านั้นพอ
feeling ของข้าวเสาให้มันอร่อยมากเลยนะ
ใช่ต้องบอกแล้วนะต้องเป็นเสาให้นะฮะผสมกับข้าวหอมมะลินะสัดส่วนสองต่อหนึ่งก็ได้ถ้าต้องการให้แข็งมากๆก็เป็นเสาให้สักสองส่วน
ข้าวต้องแข็งนิดๆฮะ ฮะ ฮะ
นะครับแต่เวลาหุงต้องรอดูนิดหนึ่งเพราะว่ามันข้าวต่างชนิดกัน
ครับ
อ้าวล่ะครับวันนี้ก็เลยมาบอกท่านว่านี่คือเมนูสุดยอดจริงๆ
โอ้โห
อ่ะ
พักตัวนี้สักครู่พบกับสิ่งที่น่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับเฮ้ยเยี่ยมว่ะแมนว่ะแมน เขียวหวานไก่กรอบครับ รสชาติแกงเขียวหวานดีมากๆ
คือหอมกลิ่นไก่ทอดก่อนเลยนะคุณผู้ชมครับ แล้วเขียวหวานมันตามตามมาเลยอ่ะ
ตอนแรกหนูตั้งใจว่าจะจิ้มเอาเนื้อด้วย
ครับ อืม
มันติดมาแต่หนังอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไร ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับ สวัสดี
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 ครับ
มากกว่า
ครับ
Hello YouTube
ครับผม ฮะ
สวัสดีครับ
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
YouTube
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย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 
แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืมอย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
เออไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับ
อ่า
ครับ
ติดตามเราได้ทาง YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผมหนึ่งสองสาม
เออ เออ
อย่าลืมนะครับผู้ชมครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับ
อัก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 นี่ออกมาแล้ว
ที่ BornTvOfficial นะครับ ฝาก subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมาโดนมา
สับตะไคร้เหรอ
ครับ
เลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
เออ
ตามกันแล้วกัน